ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Dragon Nest ทู Evolution กับผม MRSilver นะครับสำหรับใน part นี้ผมก็จะมาแนะนำว่าเราเล่นก่อน แล้วไม่รี ไอ ดี หรือรี ไอ ดี เพื่อหาสัตว์กับพวกแฟชั่นสีม่วง อันไหนดีกว่ากัน และก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปผมก็จะมาแนะนำร้านค้ารับเติมเงินเกม เติมถูกกว่าเติมเองร้าน PowerPay เขาจะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของเพื่อนๆได้เยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นเกม Ragnarok Origin ที่เขาจะมีเติมแบบเหมาแพ็คก็จะถูกลงมากขึ้นกว่าเดิมอีก มีเกม Honkai Star Rail Genshin Impact Summoner War Chronicle และยังมีเกมอื่นๆอีกมากมาย สามารถทักไปที่ FANPAGE Facebook PowerPay หรือไม่สะดวกช่องทาง Facebook ก็สามารถแอดไลน์ at PowerPay ฉะนั้นนึกจะเติมเกมนึกถึง PowerPay นะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าในเกม Dragon Nest ทู Evolution ในการที่เราจะหาสัตว์เลี้ยงพวกสีส้ม สีม่วงนะครับจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างยากมาก ถึงแม้ว่าสัตว์เลี้ยงของเกมนี้นะครับเขาก็จะมีหลากหลายระดับมีตั้งแต่สีเขียว สีฟ้า สีส้ม สูงสุดนี้ก็จะเป็นสีม่วง แต่การที่เราจะได้สัตว์เลี้ยงพวกนี้มานะครับจะค่อนข้างยาก ก็จะมีโอกาสการได้รับอยู่ตรงนี้เลยนะครับดูรายละเอียดตรงนี้ได้ โดยพื้นฐานแล้วถ้าเป็นสัตว์เลี้ยงสีทองเนี่ยโอกาสการออกจะอยู่ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ด้วยกันอาจจะไม่ถึงด้วยซ้ำนะครับเนี่ยครับ ศูนย์จุดศูนย์เก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเป็นสัตว์เลี้ยงสีม่วงเนี่ยโอกาสการได้รับนะครับก็จะน้อยมากๆ ตัวหนึ่งก็จะอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้า สี่ ตัวนะครับก็ยังไม่ถึง ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำนะอยู่แค่ ศูนย์จุดศูนย์สองศูนย์เปอร์เซ็นต์ เรียกได้ว่าไม่ง่ายเลยนะครับและไม่ใช่แค่สัตว์เลี้ยงนะครับก็จะเป็นในส่วนของพวกชุดแฟชั่น ชุดแฟชั่นสีม่วงเนี่ยโอกาสการได้รับก็จะค่อนข้างน้อยด้วย โดยเฉพาะปีกซึ่งจะได้ยากมากกว่าส่วนอื่น ถ้าเป็นส่วนอื่นเนี่ยอัตราการได้รับจะค่อนข้างสูงอยู่นะครับส่วนหน้าจะอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนหางจะอยู่ที่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนปีกจะอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่โดยพื้นฐานแล้วถ้าเราอยากจะไปง่ายกว่าคนอื่น ต่อให้เราเล่นช้ากว่า แต่เราได้เปรียบมากกว่าเนี่ยเอาจริงๆแล้วควรที่ต้องรี ไอ ดี นะครับหาในส่วนของปีกให้ได้ก่อนนะครับแล้วค่อยเล่น แล้วถ้าหาปีกได้บวกสัตว์เลี้ยงระดับสีทองขึ้นไป แค่นั้นก็จะสามารถเล่นได้ยาวแล้วนะครับเพราะว่าสัตว์เลี้ยงระดับสีทอง การที่เรามีเขาก็จะได้เลือดเยอะขึ้น ได้พลังโจมตีเพิ่มขึ้นด้วย แต่แต่ละตัวก็จะมีความสามารถแตกต่างกันไปนะครับขึ้นอยู่กับตัวนั้นๆ บางตัวอาจจะเป็นสาย sup บางตัวอาจจะเป็นสาย damage อย่างเช่นตัวละครที่ผมมีอยู่นะครับตัวนี้ Mermaid เขาก็จะมี skill คอยเปิด buff เพิ่มพลังโจมตีให้ ส่วนถ้าถามว่าสัตว์เลี้ยงตัวอื่นสามารถเล่นได้ไหมเล่นได้เหมือนกันนะครับแต่แน่นอนสัตว์เลี้ยงที่มีระดับสูงมากกว่า มันจะเล่นได้ง่ายกว่านั่นเองนะครับฉะนั้นถ้าเป็นไปได้ก็แนะนำให้รีนะ ส่วนวิธีสำหรับในการรีนะครับก่อนอื่นเลยก็ให้เพื่อนๆเนี่ยเล่นถึงเลเวลสิบสอง เมื่อเลเวลสิบสอง แล้วนะครับเขาก็จะมีให้เราเรียกกาชาสัตว์เลี้ยงครั้งแรกอ่ะเราก็กดไปปึ๊บเข้าสู่ร้านค้า เขาก็จะมามาซื้อกล่องแบบนี้นะครับเราจะได้ตั๋วแบบสิบใบแบบฟรีๆนะครับจากตรงนี้จากนั้นเนี่ยเขาก็จะให้เราเปิดสุ่ม ซึ่งในส่วนของกาชาตรงนี้นะครับมันก็จะสุ่มแล้วล่ะอยู่ที่ว่าเราจะได้ตัวไหนนะครับบางทีอาจจะได้สีทองตั้งแต่ครั้งนี้ก็ได้นะครับแต่ถ้าไม่ได้ก็ <laughs> ทับใจนิดนึงนะฮะอย่างนี้เห็นไหมเออก็ได้เอลนะครับสีทองมาในส่วนของ skill ของเขาเนี่ยก็จะสร้าง damage แล้วก็เพิ่ม Attack Speed ให้เจ้าของได้ด้วยนะครับถือว่าเป็นสัตว์เลี้ยงที่ดีเลยนะครับหนึ่งตัวนะครับสุ่มฟรีจากตรงนี้ไม่พอนะครับแน่นอนก็จะมีในส่วนของของรางวัลเนื้อเรื่องด้วยหลังจากที่เราผ่านด่านเก็บดาวครบสิบแปดดาวถ้าเราเล่นแบบตีมอนเคลียร์ไวๆเก็บดาวครบก็จะ take เดียวผ่านจะสามารถเก็บสิบแปดดาวได้ไม่ยากโดยรวมแล้วเวลาในการเล่นตอนหนึ่งตัวละครนะครับก็จะอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงประมาณนั้นนะครับสามสิบนาทีอ่าหลังจากนั้นเนี่ยเราก็มากดรับของดาวพวกนี้นะครับไอ้กล่องสิบแปดดาวเนี่ยเราจะได้รับตั๋วเพิ่มเติมนะครับอีกสิบตั๋วด้วยกันไม่ใช่ได้แค่ตั๋วเดียวนะจะได้ถึงสิบตั๋วเมื่อเราได้มาสิบตั๋วนะครับแน่นอนเราก็เอาไปเรียกสัตว์เลี้ยงอีกทีหนึ่งนะครับมาลองดูโดยพื้นฐานแล้วอย่างน้อยๆนะครับเราจะสามารถเรียกสัตว์เลี้ยงนะครับได้อยู่ยี่สิบใบด้วยกันแค่นี้เราก็จะรู้แล้วว่าเราควรที่ต้องเล่น ไอ ดี นี้ต่อหรือเปล่าหรือไม่เล่นต่อหรือเปล่านะครับ <laughs> แต่แน่นอนถ้าเราหวังพึ่งสัตว์เลี้ยงอย่างเดียวเนี่ยก็อาจจะหมดหวังได้นะครับฉะนั้นก็ให้เข้ามารับของในจดหมายจากตรงนี้ด้วยนะครับเราก็จะได้รับกล่องที่เราจะได้รับทุกตัวนะครับหลังจากที่เราสร้างตัวละครกล่องนี้นะครับเราก็จะได้เป็นพวกสัตว์ขี่แล้วก็หัวใจแพนโดล่าสำคัญจะอยู่ที่หัวใจแพนโดล่านะครับตรงนี้เพราะว่าเราจะเอาไปเปิดสุ่มปีกลุ้นปีกกันดูว่าเราเนี่ยจะได้รับโอกาส ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า ถ้าได้ปีกมาเนี่ยต่อให้เราไม่ได้สัตว์เลี้ยงนะครับก็สามารถเล่นได้นะแต่ถ้าจะเอาปีกด้วยสัตว์เลี้ยงด้วย <laughs> ก็อันนี้อาจจะยากหน่อยนะครับอันนี้เกลือนะครับอ่ะเราก็กดไปอีกจริงๆพวกปีกสัตว์เลี้ยงอะไรพวกนี้นะครับเราสามารถรู้ได้เลยตั้งแต่กดแล้วล่ะมันก็จะมีชื่อขึ้นนะครับว่าเราเนี่ยได้ส่วนไหนได้อะไรหรือเปล่านะครับอ่ะอันนี้ส่วนหน้ากดไปต่อนะครับอันนี้ส่วนปีกนะครับปีกฟ้านี่เลยครับแล้วก็ในกรณีที่เราอยากลุ้นมากกว่านั้นนะครับให้เราเนี่ยมาเทศกาล Dragon Slayer นะครับมารับพวกค่าความสำเร็จตรงนี้นะครับเราก็จะได้รับเหรียญสังหารมังกรเมื่อเราได้เหรียญมาเนี่ยเราก็เอามาซื้อหัวใจ Pandora Heart จากตรงนี้เพิ่มเติมได้นะครับเพื่อเอาไปลุ้นมากขึ้นอีกนะครับเราจะได้ไปสุ่มไงเออสุ่มได้หลายรอบหน่อยนะครับที่เหลือก็ลุ้นต่อไปว่าจะได้ไม่ได้ถ้าไม่ได้ก็เรียบครับ <laughs> นี่ส่วนหน้าคือถ้าถามว่าพวกรูปลักษณะ costume อะไรพวกนี้นะครับบวกค่า status ให้เยอะไหมต้องบอกเลยนะครับว่าบวกเยอะมากๆยิ่งถ้าเป็นสีม่วงอ่ะเขาจะบวกให้เยอะสุดๆตอนแรกมันจะเห็นผลเลยนะครับอ่ะอย่างอันนี้ติดตั้งแค่ระดับ A เข้าไปนะเนี่ยได้พลังเพิ่มขึ้นมา สี่ร้อยห้าสิบ นะครับแต่ตัวนักธนูของผมเนี่ยติดตั้งสีม่วงเข้าไปอ่ะได้พลังเพิ่มขึ้นมาประมาณแปดร้อยต่อชิ้นนะครับขนาดแค่เล่นวันแรกนะครับโดยที่เราไม่เติมนี่เห็นไหมพลังก็จะอยู่ที่ เก้าพันสี่ร้อย เลยทีเดียวถ้าเทียบกับตัวละครเติมแล้วก็จะมีความต่างค่อนข้างพอสมควรเลยนะครับอย่างตัวนี้นะครับรูปลักษณะของผมเนี่ยยังไม่มีสีม่วงเลยนะครับพลังมันก็เลยจะค่อนข้างต่างอย่างที่เห็นแล้วก็สัตว์เลี้ยงเนี่ยจะมีแค่ระดับสีฟ้าเท่านั้นอ่ะเดี๋ยวผมลองเปิดเพิ่มอีกสักสิบใบดูซิจะออกไหมสีทองออกสีม่วงก็ได้นะ <laughs> อีมีอยู่เออดูสีทองเป็น อี พี อย่างช้ำโคตรจี๊ดเลย ฉะนั้นในส่วนนี้แนะนำให้รี ไอ ดี ดีกว่านะครับ เล่นช้ากว่า แต่มีของพร้อมการดันพลังของเราก็จะง่าย การเล่นของเราเนี่ยก็จะค่อนข้างง่าย ถึงแม้เวลานั้นเขาก็จะมีแจก หรือถ้าเราอยากเติมเพิ่มเนี่ยเราก็จะได้เอาตังค์งบนั้นนะครับไปเติมในส่วนอื่นเพิ่มเติมได้ยังไงสำหรับ part นี้ก็ประมาณนี้นะครับ มาแนะนำหวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆกันสักเล็กน้อยนะครับ ถ้าชอบยังไงก็ฝากรบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หน่อยนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ part หน้า part นี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับผมไปแล้วครับ